มาต่ออีกหนึ่งรายการช่วงเย็นนะครับรายการศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับจัดโดยทีมงานเพชรยินดีก็ เจ เค เอ็น สิบแปด ถ่ายทอดสดตอน ห้าโมงครึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับซุปเปอร์บอลสอแสนชัยนะครับเจอกับเพชรคูเมืองสิริมงคลมวยไทยยิมนะครับราคาอยู่ที่เพชรคูเมืองต่อสิบเก้านะครับเพชรคูเมืองต่อสิบเก้าคู่นี้ชกหนึ่งร้อยหกนะครับซุปเปอร์บอลมา หนึ่งร้อยหกจุดสาม ลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับมวยจากร้อยเอ็ดนะครับซุปเปอร์บอลเนี่ย <coughs> ก็มวยเข่านะครับวงในมีลูกขวางหน้าปล้ำตีแข็งแรงครับ แต่ว่าแกไม่ค่อยชอบหมัดนะผลงานก็มีแพ้กุหลาบขาวนะครับชนะเพชรคูเมืองแล้วก็แพ้เจ้าเพชรนครนะครับขณะที่เพชรคูเมืองนะครับวันนี้มีโอกาสมาแก้มือ ก็ ผลงานนะครับไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่สองเจ้ายอดบัวงามนะครับแพ้ซุปเปอร์บอลแล้วก็ชนะเจ้ารุ่งเรืองครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรคูเมืองนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเอกสุรินทร์สิทธิพนมทองนะครับเจอกับเจ้า เพชรนรินทร์โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ ราคาอยู่ที่เสมอเพชรนรินทร์นะครับก็เอกสุรินทร์มาหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้าลดไป หนึ่งจุดห้า นะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์มวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมสิทธิพนมทองที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอายุสิบหกปีเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้าเอกสุรินทร์เนี่ยผลงานก็มีผัดแพ้ชนะกับเพชรนรินทร์นะครับและก็ไปแพ้เจ้าทะเลทองขณะที่เพชรนรินทร์นะครับเพชรนรินทร์ก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับคู่นี้แดงสุรินทร์น้ำเงินบุรีรัมย์นะครับก็ซ้อมโรงเรียนกีฬาโคราชสิบหกปีเท่ากันนะครับผัดแพ้ชนะกันมาผลงานก็มีแพ้เอกสุรินทร์นะครับ แพ้นอกยกที่สามเจ้ามนัสชัยนะครับแล้วก็ชนะเจ้าเพชรพนมทองนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรนรินทร์นะครับเพชรนรินทร์เอกสุรินทร์กับเพชรนรินทร์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรนรินทร์ส่วนคู่ที่สามนะครับนี่ชาวนุ้ยสีมุมเมืองนะครับเจอกับขวัญนรันขวัญนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับ <coughs> ราคาอยู่ที่เสมอเจ้าขวัญนิรันดร์นะครับนิชาวมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดหนึ่ง ลดไป สองจุดหนึ่ง นะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนิชาวมวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมนุ้ยสีมุมเมือง อายุสิบแปดปีนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมเลยนะครับนิชาวเนี่ยผลงานสดมากๆเลยนะครับก็มีชนะเจ้าเด็ดเดี่ยวนะครับชนะนพเก้าแล้วก็ไปชนะเจ้าเพชรกาฬสินธุ์นะครับขณะที่ขวัญนิรันดร์นะครับขวัญนิรันดร์ดาบรันสารคามหรือว่าเจ้าขวัญเข้มมวยไทยยิมนะครับก็ มวยขวานะครับเข่าในดีปล้ำตีแข็งแรงนะครับผลงานก็มีชนะน็อกยกที่สองเจ้าอินทรีขาวนะครับแพ้น็อกยกที่สามเก้ากะลัดและก็ชนะเจ้าสุรศักดิ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่นิเชานะครับชอบไปที่นิเชานุ้ยสีมุมเมืองนะครับส่วนคู่ที่สี่ครับลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับนักชกจากสปปลาวเจอกับดอกไม้ไฟรถสวยจากเจตสายพลิ้วนะครับราคาอยู่ที่เสมอลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์มา หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ลดไป หนึ่งจุดห้า นะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสี่ ก็มวยจากสปปลาวนะครับซ้อมเกียรติธงยศที่นครพนม ก็เป็นมวยขวาครับประเภทเจาะยางคว้างกระจกนะครับสปีดต้นจัดลุ้นนับน็อกนะครับผลงานมีชนะแลมโบ้จิ๋วนะครับชนะน็อกเจ้าภูผาแล้วก็ไปชนะน็อกยกที่สี่เจ้าปลายฟ้านะครับสามไฟหลังชนะลวดขณะที่ดอกไม้ไฟนะครับดอกไม้ไฟมวยจากอุบลนะครับซ้อมสันติอุบล ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเข่าในดีส่วนไม่แพ้กันนะครับผลงานมีชนะน็อกยกที่สามบังไฟโก้นะครับชนะกิตติภพนะครับแล้วก็ชนะน็อกยกที่สามเขมรขาวคู่นี้มีโอกาสสกอร์ต่ำนะครับมีโอกาสนับน็อกกันแต่ถ้าให้เลือกผมอนุรักษ์นิยมแล้วกันเชียร์ไปที่ดอกไม้ไฟนะครับส่วนคู่เอกครับฟ้านำชัยอปิติศักดิ์นะครับเจอกับเลิศชิงชัยเกียรติธงยศนะครับ <coughs> หรือว่าเจ้าสิงห์นวอาวุธนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ใครต่อสิบเก้ารองนะครับก็ฟ้านำชัยเนี่ยต่อให้น้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับฟ้านำชัยชกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดขณะที่เจ้าเลิศชิงชัยเนี่ยชกหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับฟ้านำชัยมาตามพิกัดนะครับมวยจากร้อยเอ็ดนะครับซ้อมสิงห์สั่งปราบประเภทจังหวะฝีมือเก๋าเกมนะครับผลงานมีชนะรถพ่วงแล้วก็ไปแพ้เจ้ามรดกเพชรขณะที่เลิศชิงชัยมาหนึ่งร้อยสี่สิบสามลดไปหนึ่งปอนด์นะครับมวยจากยโสธรไฟล่าสุดก็ชนะนอกยกที่สามรถพ่วงชนะจอร์ดและก็ชนะตะกุดโทนนะครับคู่นี้ชอบไปที่เลิศชิงชัยนะครับวันนี้ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์น่าจะมีผลลุ้นไปปลายนะครับคู่เอกชอบที่เลิศชิงชัยเกียรติธงยศนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการมวยเด็ดสังเวียนเดือดที่เวทีอตก เจ เค สิบแปด ถ่ายทอดสดตอน ห้าโมงครึ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ